สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YMG กินเที่ยวไลฟ์สไตล์ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาไปนวดผ่อนคลายกันนะคะ ร้านนวดที่นี่อยู่ในตัวอำเภอเมืองกระบี่นี่เองค่ะ ในช่วงที่เราพักที่กระบี่นะคะ มีโอกาสได้มานวด ที่ร้านนี้เป็นร้านของน้องที่รู้จักกันนะคะ เขาเปิดร้านนวดอยู่ในสวนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศบริเวณร้านเขานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านแนว อยู่กับธรรมชาตินะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันที่เรามานวดนะคะ ก็เขาเปิดเป็นร้านนวดง่ายๆค่ะ อยู่ในสวนแล้วก็ทำเป็นซุ้มขึ้นมานะคะ ทุกคน ราคาก็ไม่แพงนะคะ ถือว่า ฝีมือนวดใช้ได้เลยค่ะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่ค่ะทุกคน ลมพัดเย็นสบายนะคะ แล้วก็พอดีวันนี้มีฝนตกด้วยค่ะ ที่เรามานวดกัน นี่ค่ะ โปรแกรมที่เราเลือกก็จะเป็นนวดไทยนะคะสำหรับเล็กจะเป็นนวดไทย2ชั่วโมง แล้วก็ของแฟนก็จะเป็นนวดน้ำมันนะคะ คนละ2ชั่วโมง อันนี้นวดเสร็จแล้วก็จะมีชาให้ดื่มนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะร้านนี้ ที่สำคัญนะคะ เขามีรถบริการรับส่งด้วยนะคะทุกคน
บรรยากาศดีๆเนาะ
ไว้ให้นะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาเดินตลาดกันนะคะ ดูผลไม้นะคะ น่า
ไปไหนแล้วอะ
นี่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 จะอยู่นี่
อ๋อ เดี๋ยวเราก็เดินตามออกไปออกจากใบเอาอะไรอีกไหมเล็ก
หนูเห็นพี่บอกจะอยากได้
เดี๋ยวไปดูนี่อันเล็กๆปอกมะม่วงกิน อุ้ยเห็นผักสดแล้วแบบ
ไม่มาค่ะ
ไม่เป็นไรไปซื้อเซเว่นก็ได้
อ่านะ
ที่เซเว่นก็มี
ปากกลาง
อุ้ยสตอ เห็นสตอแล้วคิดถึงพ่อ
ว่าใช่ หนูเป็นคนใต้นะแต่หนูไม่กินสตอ
เหรอ อุ้ยพ่อพี่ชอบกินมากเลย
หนูเป็นคนใต้แต่หนูไม่กินสตอ
แต่ว่ากินแล้วมันก็ลืมไม่อะไร
พี่ปูแกก็ไม่กินนะ
อุ้ยทุเรียนชะนีนี่มันหนามมัน ชะนี ไม่อยากกินแบบ
มะม่วงตรงนี้ก็สวย เนาะ แต่ว่ามะม่วง อันนี้น่าจะหวานเนาะ
ใช่ใช่ค่ะอันเนี้ยมะม่วงเนี้ยมันหวาน
อันนี้น่าหวานเนาะ อันนี้ไม่รู้จะหวานหรือเปล่า เนี่ยทุเรียนลูกเล็กๆอ่ะ10โลละ40เนาะ ขนุนขายยังไงคะ
โล60 บาทจ้ะ
เอาครึ่งโลค่ะ สวยมากเลยเนาะ
ถ่ายรูปได้นะคะ
ค่ะปอกสวยแบบเป็นดอกไม้เลยอ่ะ
ซื้อขนมที่นี่เช็คอินฟรีถ่ายรูปฟรีค่ะ
เช็คอินฟรีถ่ายรูปฟรีเดี๋ยวก็ไปลงโฆษณาให้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ขอบคุณครับ
อุ้ยน่ากินมาก